โพสต์ฟาดแทนใจคนไทย ไม่ไหวแล้วบอสณวัฒน์และโพสต์ฟาดถึงบาสที่มีคนทั้งประเทศที่เห็นด้วย เปิดประเด็นใหญ่ที่ถูกพูดถึงอย่างมากมายในตอนนี้สำหรับเรื่องราวของที่โดนล่าสุดเมื่อวันที่ 13 มิถุนายน 2566 ณวัฒน์ ไกรศีลและก็ได้โพสต์ระบุเฟซบุ๊กณวัฒน์ ไกรศีลนั้นก็ได้ระบุข้อความว่าคนไทย มักจะหยอดกันตายหมดแต่ก็ไอที่ทวิตก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ไม่เคยเห็นหัวประเทศชาติเลยนั่นเอง ท่ามกลางชาวเน็ตแห่กดไลค์คอมเมนต์กันต่อเห็นด้วยว่าจึงจำนวนมากเช่นเดียวกันกับเรื่องที่น่าจะไปตรวจสอบและดังถึงหนึ่งเฉยผัดที่ไปเลยนะคะ ใช่ค่ะ จะไม่ไหวแล้วนะคะ นี่แหละที่ประเทศไทย ชาวนาก็แย่แล้วต้นทุนก็แพงมากๆค่ะ ถูกต้องแล้วที่สุดค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ทุกอย่างก็แพงหมดเป็นต้น